พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ต่อหน้าพระพักตร์พระมหากษัตริย์เป็นพิธีสัญลักษณ์ที่แสดงถึงแสนยานุภาพและความพร้อมเพรียงของกองกำลังที่จะปกป้องและดูแลชาติภายใต้ความจงรักภักดีสูงสุดต่อผู้บังคับบัญชานั่นคือพระมหากษัตริย์และเพื่อเป็นการแสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่รัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานธงชัยเฉลิมพลแก่เหล่าทหารแรกมีพิธีถวายสัตย์และสวนสนามต่อหน้าพระพักตร์พระมหากษัตริย์ได้ถูกจัดขึ้นที่สยามในปี 2496 และได้มีการกำหนดให้มีการจัดพิธีขึ้นในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีเรื่อยมา